พุ่งออกมาท่อเหยื่อผมมันทำไมมันควงวะ <laughs> หมุนเป็นสว่านเลย อุ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว งัดอุ้ยกัดกัดไง งัด มับ เรียบร้อยเพื่อนแต่ส่งยาวไม่ค่อยได้ตรงนี้ ด้วนเลยกัดแล้วกัดแล้วไม่มีห่างก็กัด อุ้ยกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วเพื่อนๆ ลากเราลากลาก ก็สวัสดีครับผมสวัสดี FC ด้วยนะครับวันนี้ก็นี่ครับจะเอาคันตัวใหม่มาเล่นครับนี่ คัน UL 3-8 แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันตึงๆมากเลยครับ คือวันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปสำรวจหมายครับแต่ผมก็จะเริ่มจากของนี้ก่อนของแถวบ้านเลยครับ นี่ ไปจะไปดูกันนะครับว่า action คันมันจะเป็นยังไงสายที่ผมใช้ก็จะเป็น PE 1ครับใส่หน้า30ปอนด์ตะกั่วประมาณ 2.5 ครับ โอ้วันนี้น้ำดีครับ ไปฝั่งนู้นดีกว่า แมป เฮ้ยมีตัวอุ้ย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 จะกัดจะกัด เฮ้ยวันนี้วันของผม เฮ้ยกัดเลยกัดเลยกัดเลย แมป เงียบกริบ โอ้เมื่อกี้มันจะกัดนะครับ โอ้บริเวณนี้น่าโดนมาก พุ่งออกมาท่อ โอ้ยเหยื่อผมมันทำไมมันควงวะ โอ้ยดูเหยื่อผมดิ <laughs> หมุนเป็นสว่าน คือสำหรับเพื่อนๆที่รอปลาช่อนนะฮะคือผมก็หานั่นแหละแต่ช่วงนี้คือแบบมันหาไม่ได้เลยครับ ผมก็เลยไม่มีลง อุ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วอุ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว งัด งัดเพื่อน ไม่มีลง มาอุ้ย นี่ไม่ได้เจอปลาช่อนมาต้องนานเลยนะครับ <laughs> ปลาจะทำการปล่อยแล้วก็ปล่อยนะฮะนี่ ไป อุ้ยพุ่งไปนู่นนะ Action ใหม่นะฮะ เหยื่อสว่าน ปลาไม่ระแวงครับ action นี้ ลองตีตรงนี้ก่อนครับ ชายผัก คือน้ำมันประมาณคืบหนึ่งครับเพื่อนๆ เฮ้ยปลาช่อนนี่ว่าเห็นตัวเลย ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน แต่มันไม่กัดว่ะเพื่อนๆ ไปไหนแล้ววะ หายไปเลย มันพุ่งมาแต่ไกลเลยหายไปเลย อุ้ยกัดกัด อุ้ยกัดกัดไง งัด เอามันกลับไปที่เดิมเหรอ แต่มันไม่ค่อยอ้วนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมปลดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาไซส์ใหญ่กันดีกว่า เชลฟี่ โชฟี่ไม่ใช่เชลฟี่ หน้าท่อมีดีเสมอ อุ้ยกัดครับกัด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 แล้วกัดแล้ว ได้ปิ้งปลาแล้วอุ้ยร้อนอยู่ด้วย โอ้โหรุด โอ้โห เกือบจะได้ย่างปลาแล้วนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ เฮ้ยมีตัว มาดีมาดี ไม่กัดระแวง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับ มันโดนจัดเลยตรงนี้ เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้ใหญ่เป็นเพื่อน คุยคาย กัดห่างเหรอโอ้โหกัดห่างจริงๆด้วยครับ ห่างปิ้นเลย เฮ้ยตรงนี้มันต้องมีตัว โอ้โหเงียบ มับเรียบร้อย โอ้กัดไม่โดน ไม่ซ้ำด้วยนะ กัดโดนแต่ไม่อยู่ครับ บริเวณนี้น่าจะมีแต่ปลาเล็ก มับ เรียบร้อยเพื่อน แต่ส่งยาวไม่ค่อยได้ตรงนี้ <laughs> ด้วนเลย เนี่ยมันน่าจะกัดห่างนะ เฮ้ยกัดเหรอเฮ้ยกัดแล้วไม่มีห่างก็กัด <laughs> ไม่มีห่างก็กัดไอตัวนี้แหละที่มันกัดห่างเพื่อน เอาห่างไปไหน <laughs> โอ้กัดห่างสะด้วนเลย แต่มันก็ยังกัดต่อนะครับนี่ ไป ปลดปล่อย มาลองดูไหมครับ ตรงนี้มันก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับ อุ้ยกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วเพื่อนๆ รักเรารักรัก โอ้ยโอ้รุ่น ตัวไม่ใหญ่จะรักตกน้ำเลย โอ้ตัว เหี้ยขำ โอ้โห มันน่าจะอยู่บริเวณนั้นนะเพื่อนๆมันมีพวกกิ่งไม้อะครับมันน่าจะซุ่มอยู่ โอ้แถวนี้นะโดนมาก เรียบร้อย หลุดไหมเมื่อกี้มันกระตุกอะ โอ้ยกัดแล้ววะ กัดต่อหน้าต่อตา ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย แล้ว ไหนเป็นอย่างนี้อ่ะ คือปลามันไม่ระแวงนะ แต่มันกัดห่างทั้งนั้นเลย ไม่กัดตัว เฮ้ยกัด น่าจะมีแต่ตัวแค่นี้เพื่อนๆ <laughs> พลาดไปเยอะเลย โอ้โหไป เดี๋ยวปลดนะฮะ กัดเรากัดเรา พุ่งออกมากัดเลยอยู่ไหม อยู่ กันห่างตลอดเลย เรียบร้อยครับกัดเราเพื่อนๆ กัดห่างเหรอ คายยัง เอ้า ลูกเดียว เอาไม่นะครับเดี๋ยวจูนสมองไม่ก่อน หลุดกระเด็นเลยวันนี้ กันแล้ว โอ้รถมาเร็วๆสิ แม่เอ้ย โอ้ มันลากเข้าไปในท่อเลยเพื่อนๆแม่เราก็รอรถไปเนาะ กันแล้ว อุ้ยกูว่าแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆอุ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วอาการนี้คือดูหลายตัวมากเลยนะ งงจัดเลยตอนนี้ โอ้ป่ะไม่เป็นไรครับหาไม่ หาแทบตาย ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอแล้วครับก็บทสรุปผลงานในวันนี้ก็ได้ประมาณ 4 ตัวครับนอกนั้นก็ ไม่ได้ครับ <laughs> โอ้โหคือวันนี้กัดดีมากเลยนะโอ้หลุดไปต้องหลายตัวโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ